จกรรมกับเพื่อนเก่าบ้าง มีเวลาว่างก็หมั่นออกกำลังกายบ้าง หาเวลาเดินทอดน่องในสวนสาธารณะบ้าง เพื่อการผ่อนคลาย การทำจิตใจและทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนั้น ย่อมเป็นเรื่องที่ดี ส่วนท่านที่มีปัญหากับเรื่องสุขภาพในปีนี้ ต้องใส่ใจกับอาการปวดหัว หรือโรคที่เกี่ยวกับสมองให้มากขึ้น หากพบว่ามีปัญหาในด้านนี้ ควรปรึกษาแพทย์ไว้แต่เนิ่นๆ เพราะต้องกันไว้ดีกว่าแก้ อย่าปล่อยให้แย่แล้วแก้ไม่ทันนะครับ อุปนิสัยโชคลาภวาสนาของคนปีชวด ปีพ.ศ. 2515 อุปนิสัยและโชคลาภของคนปีหนูน้ำ 2515 นี้ เป็นดวงของนักเดินทางผู้ชอบแสวงหาที่ทำกินใหม่ๆ ไม่ว่าที่นั้นจะไกลหรือใกล้ หากท้องยังหิว จะต้องดันด้นไปหากินให้ได้ หนูน้ำจึงมีความสามารถหลายอย่าง